ครับผมก็ ตุ้ย AF3 นะครับตอนนี้ก็มีผลงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นละครนะฮะหรือว่าคอนเสิร์ตนะฮะก็มีละครนะฮะทางช่อง3ก็เจอกันได้นะฮะทางช่อง3นะครับเปิดปั๊บมาก็จะเจอผมเลยนะฮะแล้วก็ The Winner Project ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับผม
ปล่อยฉันไป
ครับผมก็น่าจะเป็น คนรอบข้างพ่อแม่นะครับแล้วก็แฟนคลับนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองนะฮะก็มีอะไรก็ต้องบังคับตัวเราเองให้อยู่บังคับตัวเองให้ได้นะฮะแล้วก็อย่าย่อท้อกับสิ่งที่เจอในชีวิตจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการทำงานหรือการใช้ชีวิตครับ
เข้าใจ ยิ่งใกล้
พอสมควรครับแต่ก็อยู่ในระดับเลเวลที่ไม่เยอะมากนั้นเพราะว่าบางทีคนเราก็ไม่ได้ perfect ไปซะทุกอย่างอย่างเงี้ยก็ จะอยู่ในระดับที่สามารถทำอะไรได้โดยที่ไม่อายใครอะไรเงี้ย
ฉันอยู่บนพื้น
ครับผมกับซิงเกิลแรกนะฮะอย่ารักฉันเลยก็เป็นซิงเกิลแรกที่ได้ทำอะไรที่ตามใจตัวเองมากมากขึ้นกว่าถ้าเทียบกับอัลบั้มเดิมๆที่ว่าจะเป็น A Rock on Earth หรือย้อนไปอีกก็อกหักไม่ว่าอะไรเงี้ยซึ่ง ยังไม่ได้ทำอะไรที่ชัดเจนความเป็นตัวเองมากนักนะครับพอมาครั้งนี้ก็ได้ทั้งแนวเพลงที่ชื่นชอบนะฮะโปรดิวเซอร์ที่ถูกใจนะฮะคือพี่แมวจุลศักดิ์ปานพุ่มนะฮะก็ถูกใจฮะก็เป็นการหยิบยกเนื้อเรื่องขึ้นมาเนื้อเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นการพูดถึงความรักนะฮะระหว่างผู้ชายผู้หญิงคนสองคนนะฮะที่รักกันแล้วก็บางทีมันรักกันซะมากซะจนแบบ เธออย่ารักฉันเลยเพราะว่ามันมีอะไรที่มันสำคัญกว่ากันที่แบบจะรักกันอย่างเดียวอะไรเงี้ย
จริงอย่ารักฉันเลย
ถูกต้องครับก็จริงๆแล้วเราก็ได้ทำอะไรตามใจมาบ้างแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มแรกก็จะเป็นแนวร็อกนะครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่ชัดขึ้นกว่าเดิมกับบัลลาดร็อกนะฮะ
ไว้รักคนที่ดีกว่าฉัน
ครับผมมีส่วนร่วมยังไงเหรอโดยส่วนตัวเราแล้วนะฮะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งเพลงแต่งทำนองไม่เก่งนะฮะไม่เป็นเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ก็ค่อนข้างจะไปในรูปแบบของการชี้แจงนะฮะรูปแบบของ แนวเพลงอยากได้แบบไหนนะฮะเนื้อหาทำนองอะไรเป็นยังไงเป็นอะไรที่เข้าใจกันง่ายขึ้นกับพี่แมวนะฮะเป็นอะไรที่ทำงานได้ง่ายแล้วก็ออกมาในรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ต้องการ
ฉันก็ไม่รู้เลย
ครั้งนี้ก็เหมือนอัลบั้มเต็มนะเพียงแต่จับรวมกันทั้งหมด6ซีซั่นมารวมกันก็เป็นหนึ่งอัลบั้มซึ่งก็รวมเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะฮะซึ่งผมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มนะซึ่งถึงแม้จะออกคนละ2ซิงเกิลก็ตาม
เพียงมีใจ รักเธอมากจนไม่
ครับผมก็เล่นมาหลายบทอยู่นะฮะตอนนี้ที่ยังไม่เคยเล่นก็น่าจะเป็นบู๊ฮะหรือว่า ละครผีหนังผีอะไรเงี้ยยังไม่เคยเล่นนะฮะที่สำคัญคือตุ๊ดครับยังไม่เป็นเลยอยากลองเป็นดูว่าจะเล่นได้บ้างอะไรเงี้ย
ดีกว่า
ยังเลยฮะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสมากกว่าว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะลองทำดูเพราะว่างานในทุกๆด้านในวงการบันเทิงผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ มีประโยชน์กับตัวเราเองนะครับถ้าเกิดได้ลองทำก็จะโอเค
ไว้ รักคนที่ดีกว่าฉัน
จริงๆไม่ได้เจาะจงนะฮะว่าจะเอาเป็นใครเป็นชื่อๆไปคงไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าเหล่าบรรดาคนที่มีคุณภาพในวงการบันเทิงก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะอย่างล่าสุดที่ผมได้พี่แมวมาทำอย่างเงี้ยก็ได้เล็งเห็นเลยว่าคนที่มีฝีมือจริงๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่เลือกดีกว่าถ้ามีโอกาสได้ทำงานกับใครก็ถือเป็นโอกาสของเราไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้จักครับไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ก็คือเหมือนการไปฉุดกระชากลากถูเขามาช่วยทำให้นะฮะซึ่ง ก็ดีใจที่พี่แบร์ยังทำให้นะฮะแล้วก็กลายเป็นคุยกันรู้เรื่องถูกคอแล้วนี้ก็เสร็จไปละ2ซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งก็คงเร็วๆนี้คงได้เห็นกันนะ อ๋อถ้าของตัวเองคงจะยังครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะเป็นในรูปแบบโปรเจกต์รวมอยู่นะฮะเพราะว่าด้วยความที่เราก็ทำงานด้านอื่นด้วยอย่างเงี้ยก็คงจะไม่มีเวลามาทำปึ้งทีเดียวคอนเสิร์ตใหญ่ก็เอาดูคอนเสิร์ตรวมไปก่อนแล้วกันกับ The Winner Project ครับ หนึ่งเลยฮะก็คือ พ่อแม่นะฮะเป็นอะไรที่ทำให้เรามีแรงกำลังใจทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นในเวลาที่เราท้อนะฮะและที่สำคัญก็คือแฟนคลับนะครับคนรอบข้างที่ชื่นชอบเราอย่างเงี้ยก็ ดีใจทุกครั้งที่เขาชื่นชอบกับทุกๆผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นละครหรือเพลงนะฮะก็เป็นการที่ทำให้เราหายเหนื่อยได้ในส่วนหนึ่ง
ตัดใจเสียจะดีกว่า
หน้าตาครับหล่อขึ้นว้ายนะฮะตอบกันไปกล้าพูดนะฮะรู้สึกว่าจริงจังมาเยอะแล้วนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การรับผิดชอบทางด้านการทำงานนะฮะเป็นอะไรที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือการดูแลจิตใจซึ่งกันและกันระหว่างคนรอบข้างแล้วก็คนที่ทำงานร่วมกันกับเราอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ทำให้เราต้องใจเย็นมากขึ้นแล้วก็ โตขึ้นในทุกๆเรื่อง
ก็เพราะรักเธอ
ไม่ได้คิดนะว่าจะต้องอยู่ในวงการบันเทิงเราแค่คิดว่าเราได้ทำอะไรที่เราชอบก็ดีใจแล้วคือก็คงจะเจอผมตามผับตามบาร์ร้องเพลงคืนอยู่มั้ง ทั้งสองอย่างเลยได้ไหมล่ะโลภอะ
ไม่รู้เลย
ผมเหรอ ผมขอตามพี่วิทย์ครับเป็นอะไรที่ไอดอลอีกคนหนึ่งไงผมชอบทุกครั้งที่เวลาเขาเต้นเพราะตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบเต้นแต่ดูคนอื่นเขาเต้นแล้วเต้นเก่งๆผมรู้สึกชอบ
ไม่เต้นเลยจริงๆเหรอ
ไม่ฮะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
แสดงว่าลุกเวลาไปเที่ยวกลางคืนก็จะเป็นแนวแบบนั่งฟัง
ไม่ชอบเที่ยวกลางคืนเนี่ยมาพูด
ถามเฉยๆก็เห็นว่าตัวเองไม่ชอบไงมันแปลกไง
ไม่ ก็มันรู้สึกเฉยๆตรงนี้คงเลยวัยแล้วมั้ง
ตัดใจเสียจะดีกว่า
ขอมองจุดเดียวนานๆได้ไหมเวลาลืมตามองตื่นลืมตามาคือแบบ เพราะว่าด้วยชีวิตการทำงานเราตื่นมาทั้งวันเนี่ยคือเรามองคนไม่รู้กี่คนแล้วเราก็ต้องทำอะไรไม่รู้กี่อย่างต้องโฟกัสไม่รู้กี่โฟกัสแต่วันหนึ่งถ้าตื่นเช้ามาเรายังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยแม้กระทั่งดูแลตัวเองอาบน้ำแปรงฟันขอมองจุดใดจุดหนึ่งนานๆแบบ อยากมีใครมาเรียกได้ไหมอะไรเงี้ยแป๊บหนึ่งสัก5 นาทีอะ10 นาที
แล้วมองอะไรอ่ะ
แล้วแต่ อาจจะเอาภาพแม็กซิมมาปิดก็ได้
หัวใจ
ง่ายๆครับสบายๆครับสนุกสนานนะฮะก็ตลกหกฮากันไปในบางเวลาก็จริงจังบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ยก็ได้ทุกอารมณ์อะฮะแต่ถ้าจริงๆก็คือ ยิ้มกับโลกนี้เสมอครับ โอ้ยถามกันอย่างนี้อันนี้ก็เลือกตอบกันไม่ถูกเลย <laughs> ไม่มีเลย <laughs> ไม่ได้เยอะบ้าก็คงจะเป็นอะไรที่เราเป็นคน friendly มั้งฮะแล้วก็ตลกตลกเนี้ยก็เลยทำให้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องสาวๆมันติดอย่างเดียวนะถ้าพูดถึงเรื่องแฟนเพลงอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่เราเป็นคนแบบนี้แล้วเราก็ไม่ปิดตัวเองก็เลยค่อนข้างจะแบบ ได้เห็นความเป็นตัวตนเราจริงๆเนี่ยก็จะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ fake อะไรเงี้ย ผมไม่ได้เจ้าชู้ผมไม่ได้มั่วครับแต่ทั่วถึงครับ <laughs> คือผมดูแลทั่วถึงผมดูแลแฟนคลับทุกคนทั่วถึงแค่นั้นเองไม่ได้ว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ย
ผู้ชายคนนี้ร้าย
เจอที่ใช่อะฮะ ก็ถ้าเกิดใช่ก็ต้องบอกว่าใช่แล้วก็เข้าไปคุยกับเขาดีกว่าไหมก็มันนานแล้วนะก็ยังไม่ได้เจอสักทีอะไรเงี้ย ขออยู่คนเดียวครับเพราะว่าชีวิตก็เจอคนเยอะแล้วนะก็แบบถ้ามีโอกาสถ้าจะไปเที่ยวไหนสักที่นึงก็ขอเที่ยวแบบที่ที่ไม่มีคนอะไรเงี้ยอย่างเช่นอาทิเช่น ทะเลสักแห่งหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนไปเกาะนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็นอนอยู่บนชายหาดแล้วก็มอง ฟ้าใสๆเสียงน้ำขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าชอบที่ทะเล
อะไรก็ได้อะแต่ขออยู่คนเดียวอะเพราะว่ามัน
อยู่ของเรา
ใช่
เงียบดีกว่า
ครับผมก็ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับเหล่าบรรดา AF ทั้งหลายนะฮะก็จะมี คอนเสิร์ตโปรเจกต์นู่นนี่นู่นนั่นเยอะแยะมากมายนะครับอย่างล่าสุดก็จะเจอกับ The Winner Project ในครั้งนี้นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ผลงานละครของผมครับเจอได้ทางช่อง3ครับ